สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพ็ญนภาเป้งเส้งนักศึกษามหาบัณฑิตหลักสูตรเวชปฏิบัติชุมชนนะคะ วันนี้มาตรวจร่างกายระบบทางเดินอาหารค่ะ Gastrointestinal System Examination นะคะ โดยทั่วไปจะเน้นที่ช่องท้องเป็นหลักค่ะ โดยมีลำดับแตกต่างจากระบบอื่นเล็กน้อย เพื่อป้องกันการรบกวนเสียงลำไส้นะคะ คือดูฟังคลำเคาะค่ะ Inspection Auscultation Percussion Palpation ค่ะ ดู ดูลักษณะสีผิว ดูก้อนบวม ดูลักษณะรอยโรค lesion ดูลักษณะรูปร่าง shape ความสมมาตร symmetry รอยผ่าตัดหรือแผลเป็น scar หลอดเลือดดำที่โป่งพอง รอยจ้ำเลือด ecchymosis บริเวณสีข้าง ลักษณะสะดือ ดู spider nevi การกระจายตัวของเส้นเลือดคล้ายใยแมงมุม การเคลื่อนไหวของกระเพาะอาหารหรือลำไส้ Visible Peristalsis โดยแบ่งช่องเป็น สี่ quadrant เส้นสมมุติ สอง เส้นผ่านสะดือ สวัสดีค่ะผู้รับบริการ วันนี้จะทำการตรวจระบบทางเดินอาหารนะคะ ตรวจบริเวณท้องนะคะ หนึ่ง คือการดูนะคะ แบ่งเป็น สี่ quadrant ผลตรวจผู้รับบริการ No mass No scar No lesion Symmetry No ascites No spider nevi No ischemic mosis ไม่มีการโป่งพองของหลอดเลือด เคลื่อนไหวสัมพันธ์กับการหายใจ หากท้องโตกว่าปกติ abdominal distension รอยจ้ำเลือด ischemic mosis บริเวณสีข้าง การอักเสบของตับอ่อน pancreatitis spider nevi อาจพบในผู้ป่วย cirrhosis การขยายตัวของเส้นเลือดฝอย superficial vein dilatation ฟัง ฟังให้ครบ สี่ quadrant ฟังให้ครบ หนึ่ง นาที ฟัง bowel sound การบีบตัวของลำไส้ปกติเป็นเสียงคล้ายเทน้ำหรือเสียงกรอกๆเป็นครั้งคราว สังเกตจำนวน ความแรง ความนานของการบีบตัว ปกติจะ แปดถึงสิบสอง ครั้งต่อนาที เป็นการฟัง ฟัง bowel sound ฟังให้ครบ หนึ่ง นาทีนะคะ แต่ละ quadrant ผลตรวจของผู้รับบริการ Normal Active Bowel Sound หก ครั้งต่อนาที สำหรับภาวะผิดปกติ Bowel Sound สิบสอง ครั้งต่อนาที เรียกว่า Hyperactive Bowel Sound พบในผู้ป่วยท้องเสีย Acute Peritonitis หาก Bowel Sound น้อยกว่า แปด ครั้งต่อนาที เรียกว่า Hypoactive Bowel Sound พบในผู้ป่วย Peritonitis ระยะหลัง Gut Obstruct หรือ Injury ฟัง bruit บริเวณ abdominal aorta หลอดเลือดแดงใหญ่กลางท้อง ฟังได้ยินบริเวณเหนือสะดือ renal artery หลอดเลือดแดงไปเลี้ยงไปไต ฟังบริเวณแนวทะแยง สี่สิบห้า องศาจากสะดือเยื้องไปด้านบน Iliac artery หลอดเลือดแดงอุ้มเชิงกราน ฟังบริเวณแนวทะแยง สี่สิบห้า องศาจากสะดือเยื้องไป anterior superior iliac spine femoral artery หลอดเลือดแดงบริเวณขาหนีบ
ต่อไปเป็นการฟังเสียง bruit sound นะคะ abdominal artery renal artery iliac artery femoral artery
ผลตรวจของผู้รับบริการไม่ได้ยินเสียงบุ้ยของหลอดเลือดแดงซึ่งเป็นภาวะปกตินะคะ ภาวะผิดปกติหากได้ยินเสียงบุ้ยเกิดจากหลอดเลือดเกิดการตีบแคบหรือการแตกของหลอดเลือด พบใน abdominal aorta rupture femoral artery บุ้ยหรือใน gut obstruction ค่ะ ฟัง hum sound เสียงจากหลอดเลือดดำ venous hum ฟังบริเวณ epiglottis area umbilical area
ฟัง epiglottic area umbilical area
ผลการตรวจของผู้รับบริการไม่ได้ยินเสียง venous hum ภาวะผิดปกติ ถ้าได้ยินเสียง venous hum เกิดจาก portal hypertension พบใน hepatic cirrhosis เคาะ การเคาะบริเวณทั่วทั่วท้องเพื่อหาสารน้ำ ของเสียหรือก้อนในช่องท้อง สังเกตว่าส่วนไหนเคาะทึบ dullness สังเกตว่าส่วนไหนเคาะโปร่ง tympany ภาวะปกติจะได้ยินเสียงโปร่ง tympany
ต่อไปก็จะเป็นการเคาะนะคะ เคาะบริเวณทั่วทั่วท้องนะคะ
ผลตรวจของผู้รับบริการ Normal Tympany Percussion Sound สำหรับภาวะผิดปกติ Dullness นอกจากเป็นเสียงที่ทึบที่เคาะที่ตับ ม้าม กระเพาะปัสสาวะแล้ว ยังบ่งบอกถึงภาวะที่มีน้ำในช่องท้อง เคาะตับเริ่มเคาะจาก intercostal ที่ สอง แนว Mid Cervical Line จากบนลงล่างจะได้ยินเสียง Resonance จนบริเวณ intercostal ที่ สี่ถึงหก จะได้ยินเสียง Dullness จะเป็นตำแหน่งของขอบตับด้านบน จากนั้นเริ่มเคาะด้านล่างต่ำกว่าสะดือจะได้ยินเสียง Tympany เคาะขึ้นไปเรื่อยๆในแนว Mid Cervical Line จะได้ยินเสียงทึบ จะเป็นขอบล่างของตับ ใช้สายวัดขนาดขอบบนและขอบล่างปกติจะอยู่ประมาณ หกถึงสิบสอง เซนติเมตร
เคาะตับนะคะ
ผลตรวจของผู้รับบริการวัดขนาดของตับได้ แปด เซนติเมตร ซึ่งเป็นภาวะปกติค่ะ เคาะม้ามโดยให้ผู้รับบริการนอนตะแคงขวา โดยวัดจากปลาย scapula บริเวณ mid axillary line จะตรงบริเวณ intercostal ที่ เจ็ด เริ่มเคาะตรงมาในแนว anterior axillary line mid axillary line และ posterior axillary line ปกติม้ามจะอยู่ในกระดูกซี่โครงที่ เก้าถึงสิบเอ็ด แนว posterior axillary line หรือ mid axillary line ไม่ควรเคาะได้ยินเสียงทึบเกินกระดูกซี่โครงที่ สิบเอ็ด บ่งบอกว่าจะมีภาวะม้ามโต
จากที่อธิบายไปเบื้องต้นนะคะ เป็นการเคาะม้ามนะคะ เริ่มต้นจาก
ผลตรวจผู้รับบริการเคาะม้ามได้ยินเสียง dullness ในตำแหน่งช่องซี่โครงที่ แปดถึงสิบ ซึ่งเป็นภาวะปกติค่ะ หากภาวะผิดปกติม้ามโตจะพบในกรณีผู้ป่วยเป็นทาลัสซีเมีย เคาะ fluid thrill การหาการสั่นสะเทือนของสารน้ำ โดยผู้ตรวจวางมือซ้ายแนบบนท้องขวาของผู้รับบริการ ใช้มือขวาเคาะหน้าท้องด้านซ้ายของผู้รับบริการ ดูการสั่นสะเทือนที่มือด้านซ้าย หากผู้รับบริการมีไขมันหนา ให้ผู้รับบริการวางสันมือกดลงบนหน้าท้องในแนวกึ่งกลางลำตัว เคาะ shifting dullness ตรวจการเปลี่ยนที่ของเสียงทึบ เมื่อมีน้ำในช่องท้องจะไหลสู่ส่วนที่ต่ำที่สุดของท้อง โดยให้ผู้รับบริการนอนหงาย เคาะหน้าท้องจากตรงกลางลงไปสีข้างทั้งสองข้าง เมื่อเสียงเปลี่ยนเป็นเสียงทึบ ให้ทำเครื่องหมายไว้และให้ผู้รับบริการนอนตะแคง เคาะทางด้านที่เคยได้ยินเสียงทึบจะกลายเป็นเสียงโป่ง
ต่อไปจะเป็นการตรวจ fluid thrill ปึ๊บ มือซ้ายโกยไว้แล้วก็เคาะนะคะ ดูการสั่นสะเทือนของหน้าท้อง ปึ๊บ ต่อไปเป็น Shift Dullness นะคะ
บอกผู้รับบริการนอนตะแคงนะครับ
เดี๋ยวผู้รับบริการนอนตะแคงนะคะ เมื่อกี้ได้
ตำแหน่งที่ทึบ
โอเค ตอนนี้ได้ยินเสียงโป่งนะคะ เป็นภาวะปกติค่ะ
ผลตรวจของผู้รับบริการเคาะไม่พบ fluid thrill และไม่เจอ shifting dullness ซึ่งเป็นภาวะปกติ ภาวะผิดปกติจะพบในผู้ป่วย ascites คลำ โดยคลำทั่วทั่วท้อง การคลำมีสองแบบ Light Palpation การคลำตื้นเป็นการตรวจร่างกายคร่าวๆ เพื่อดูว่ามีอาการกดเจ็บบริเวณใด คลำก้อนบริเวณหน้าท้อง Deep Palpation คลำเพื่อประเมินขนาดของก้อนหรืออวัยวะภายในช่องท้อง
ต่อไปจะเป็นการคลำท้องนะคะ ผู้รับบริการปวดตรงไหนแจ้งได้นะคะ
ครับ
ตรวจผู้รับบริการ Abdominal soft no tenderness no rebound tenderness no mass คลำตับโดย Bimanual Palpation ผู้ตรวจวางมือสองข้างซ้อนกันบริเวณหน้าท้องด้านขวาของผู้รับบริการต่ำกว่าขอบตับ และกดเข้าหาชายโครง ให้ผู้รับบริการหายใจเข้าลึกๆ ดูลักษณะของขอบตับที่คลำได้ ไม่ควรเกิน สอง finger breadth ลักษณะผิวขอบตับความหนาแน่น
การคลำตับนะคะ ปุ๊บ
แล้วก็สูดหายใจเข้าลึกๆค่ะ
ผู้รับบริการหายใจเข้าลึกๆนะคะ โอเค การตรวจจะต้องตรวจทั้งสองข้างนะคะ
ผลตรวจของผู้รับบริการ คลำได้ขอบตับนุ่ม soft ขอบมน ผิวเรียบ smooth ขนาดไม่เกิน สอง finger breadth ภาวะผิดปกติ ตับโต อาจเกิดจากการติดเชื้อไวรัส การอักเสบของตับ หรือโรค เอส แอล อี คลำม้ามโดยใช้มือซ้ายผู้ตรวจช้อนอกชายโครงด้านข้างซ้าย ผู้รับบริการรั้งมาทางด้านหน้า ใช้มือขวาคลำตั้งแต่ช่องท้องส่วนล่างข้างซ้าย โดยนิ้วมือตั้งฉากกับขอบชายโครง ให้ผู้รับบริการหายใจเข้าลึกๆ และกดในแนวตั้งฉากกับชายโครง ถ้าม้ามโตเคลื่อนลงมากระทบปลายนิ้ว ดูลักษณะม้ามขนาดที่คลำได้ ปกติจะคลำไม่เจอม้ามเนื่องจากอยู่ในช่องกระดูกซี่โครงนั่นเองค่ะ
ต่อไปเป็นการคลำม้ามนะคะ ใช้มือข้างซ้ายช้อนขึ้นมานะคะ แล้วก็กด ปุ๊บ
ผลตรวจผู้รับบริการ คลำไม่พบม้ามซึ่งเป็นภาวะปกติ หากผิดปกติม้ามโตพบในผู้ป่วยธาลัสซีเมียค่ะ